สวัสดีค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ อันนี้กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าด่างเทียมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะต่างกับด่างแท้โดยสิ้นเชิงนะคะ นี่ค่ะ สีเขาจะเป็นประมาณนี้ นี่คือ กล้วยด่างเทียมนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น กล้วยที่ถูกตัดต้นนะคะ แล้วก็เลี้ยงต้นใหม่ พอตัดปุ๊บออกมาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นด่างเทียม เนี่ยค่ะ จะคล้ายกับกล้วยด่างแต่ไม่ใช่นะคะ ถ้าคนดูเป็นก็จะรู้ว่าแบบนี้ ลักษณะคือเทียม ถ้าคุณหาต้นแม่ไม่เจอ นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูกล้วยนะคะเนี่ยค่ะ ให้ดูไว้นะคะ แบบลักษณะแบบนี้คือด่างเทียมนะ เนี่ยค่ะ เห็นปะลาย เนี่ยค่ะ กล้วยด่างเทียมนะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าปกตินะคะ เขียวๆเลย แต่เราปลูกไปสักพักหนึ่งเนี่ยตัวลักษณะของลายเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหายไปนะคะ จะเป็นเขียวปกติ จะไม่ติดด่างเลยหลังจากปลูกไปประมาณ 4-5 เดือนนะคะ นี่ค่ะ รอยเขาใบแก่ก็จะเริ่ม สีพวกนี้ก็จะหายไปนะคะนี่ค่ะ หมดแดดแรงมากเที่ยง นะคะ นี่นะคะตัดต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ นะคะ อันนี้แบบเดียวกันแต่ใบเขาจะเริ่มแก่แล้วนะคะ สีลักษณะสีของที่เป็นคล้ายๆกับกล้วยด่างก็จะหายไปนะคะ แต่สีลักษณะแบบเมื่อกี้ก็จะไม่ใช่ ไม่ด่างนะคะ เนี่ย จะคล้ายๆแต่ไม่ด่าง นะคะ พวกนี้จะเป็นกล้วยด่างเทียมทั้งหมดค่ะ เนี่ย ด่างเทียมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อย่าซื้อนะคะ ถ้าคุณหาต้นแม่ไม่เจอนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักลักษณะกล้วยด่างเทียมนะคะนี่ค่ะ ย้ำค่ะ แบบนี้คือด่างเทียมไม่ใช่ด่างแท้นะคะ ถึงข้างหลังเขาจะคล้ายๆ ดูแบบด้านหลังแบบนี้ก็จะดูยากนะ แต่จำลักษณะแบบนี้เขาเอาไว้แล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ใครขายก็อย่าซื้อนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยที่แบบ ถูกตัด ไม่ใช่เกิดจากหน่อนะคะ ไม่ใช่หน่อแบบที่เกิดใหม่แล้วเราก็ขุดแบบนั้นนะมันจะเห็นด่าง แต่ว่าแบบนี้มันจะเป็นกล้วยที่ตัดต้นนะ ลองสังเกตดูนะคะ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าซื้อกล้วยด่างเทียม วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ